สวัสดีครับ พบกับรายการจิบกาแฟคุยดาบ โดยเอสุโขทัยนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 18 ละนะครับ ก็ สไตล์ตามเดิมนะครับ ก็พูดไปคุยไปนะครับ ก็มีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เมื่อวานวันเสาร์นะครับ ก็ดีใจไม่ได้ออก EP แต่ว่ามี แฟนคลับนะครับ โทรตามเฮ้ยทำไมไม่ออกอีก EP อีกนะครับ ก็เลยอ่ะวันนี้วันอาทิตย์ว่าง ก็เลยมาทำให้นะครับ วันนี้ EP ที่ 18 เนี่ย ก็จะ มาพูดถึงดาบ สกุลช่างเชียงใหม่แล้วกันนะครับ ตอนเล่นดาบแรกๆเนี่ยก็สงสัยอยู่เอ๊ะทำไมเนี่ยดาบเนี่ย เมืองเชียงใหม่ก็เป็นเมืองใหญ่นะครับ เราพบแต่ดาบ ลำพูนดาบลำปางแล้วดาบที่มันเป็นช่างในเชียงใหม่เนี่ยมีไหมนะครับ ก็ตอนนั้นก็สอบหาอยู่พักหนึ่ง ก็เลยไป ทราบว่าก็มีดาบอยู่ เตาหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเตาวัดชมพูนะครับ ก็เลยเป็น EP นี้เป็นเรื่อง เป็นตอนว่าดาบ วัดชมพูช้างม่อยนะครับ ในวงการก็จะเรียกว่าเป็นดาบวัดชมพูนะครับ ก็อยู่บริเวณช้างม่อยเชียงใหม่นะครับ ดาบสกุลนี้เนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสนะ มีความแตกต่างค่อนข้างชัดเจนกับดาบสกุลช่างอื่นนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองมาคุยกันดูนะครับ ก็ผ่านมือผมมา 4-5 เล่มแล้วและเอกลักษณ์นี่ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ ส่วนบางท่านอาจจะยอมรับหรือยังไม่ยอมรับก็เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันไปนะครับ ก็เล่มนี้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็มาดูกันว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าดาบสกุลของช่างเชียงใหม่นี่เป็นยังไงนะครับ เล่มนี้เรามาดูภาพโดยรวมกันก่อนนะครับ งานหวายนะครับ งานหวายเชียงใหม่เนี่ย เท่าที่สังเกตนะครับ ก็มีความคล้ายๆกับลำปางนะครับ จะมีอีกสกุลช่างหนึ่งที่เราเล่นกันก็คือพวกดาบรั้วเชียงใหม่นะครับ เนี่ยหวายจะเหมือนกันเลย หวายจะประมาณนี้เส้นเล็กมากครับเล็กกว่าเม็ดข้าวสารนะเนี่ยครับ ถือเป็นหวายที่เล็กมาก เล่มนี้เนี่ยหวายสวยเลยนะแค่มันเลื่อนนะครับ เนี่ยเห็นหวายไหมครับ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไม่ได้ลงน้ำมันไม่ได้ลงลายหวายค่อนข้างเส้นเล็กมาก มาดูงานด้ามนะครับ หวายด้ามก็ผมขออนุญาตเอาลงเลย นะครับ หวายด้ามก็ประมาณนี้เส้นเล็กนะครับ ส่วนมากที่พบเจอวัดชมพูเนี่ยหัวท้ายจะแขวเงินมาเกือบทุกเล่มนะครับแต่เล่มที่ไม่มีก็มีนะครับอันนี้โดนแกะอันนี้ยังอยู่นะครับแขวเงิน แต่อันนี้น่าจะหลุดไปแล้วนะครับเนี่ยก็หวายด้ามก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆ เส้นเล็กคล้ายๆกับดาบ ไว้หางเป็ดที่เป็นรั้วนะครับ อันนี้ลองดูก่อนมาดูมิติใบเล่มนี้นะครับ ด้ามเนี่ย11นิ้วนะครับ ใบประมาณ24 นิ้วครึ่งได้เล่มนี้นะครับ24 นิ้วกว่าๆนะครับ มาดูทรงใบดาบนี่เห็นไหม ทรงใบดาบเนี่ยดูเผินๆเนี่ย จะเหมือน ลื้อเมืองยองนะครับจะเป็นปลายโหนก นะครับเท่าที่สอบถามครูบาอาจารย์มาอย่างท่านก็บอกว่าช่างตรงเตาช้างม้อยเนี่ยสืบการตีดาบมาจากทางช่างสายเชียงตุงนะครับ ก็ พอเป็นประวัตินะครับเพราะว่าตอนนี้ตรงนั้นมันไม่มี ช่างตีดาบแล้วนะครับก็คือเป็นสมัยโบราณแล้วก็ลักษณะดาบที่พบเนี่ย ก็ส่วนมากถ้าเป็นวัดชมพูเนี่ยจะหนึ่งเลยนะครับเนี่ยสันตรงนี้ สันหนามากนะครับผมเคยเจอสันหนาถึง16 มิลนะครับเล่มนี้สันหนา ประมาณ13 มิลนะครับ ครับ ก็ถือว่าเนี่ยสันนี้ประมาณ 12-13 มิลถือว่าสันหนามากนะครับก็ประมาณ10 มิลขึ้นนะครับ ถึงจะนั่นแล้วก็ตัวใบดาบเนี่ยปลายใบจะ นี่ครับจะออกเป็นปลายโหนกแต่ว่าสันจั่วเนี่ยสันจั่วตรงนี้นะครับสันจั่วเนี่ยจะสูงมาก นี่เห็นไหมสันจั่วสูงนะครับ อันนี้ถือเป็นเหล็กดีมากนะครับเนี่ย ก็ทรงใบประมาณนี้มีเอวนะครับเนี่ยเห็นไหมสังเกตดีๆจะมีเอวยองจะไม่ค่อยมีเอวตรงนี้นะครับ ก็เป็นการดูดาบเบื้องต้นนะครับ ว่าเอ๊ะมันวัด ทำไมเขาต้องเรียกเป็นวัดชมพูนะครับ ดูสังเกตดูสันนะครับ สันเนี่ยหนาจะหนามากนะครับแล้วก็เป็นสันจั่ว ตรงนี้นะครับ เล่มนี้ก็ได้มาจากทางเชียงใหม่นะครับ นานๆเข้ามาทีหนึ่งเล่มหนึ่งนะครับเป็นเล่มที่ค่อนข้างสวยมากนะครับ ทรงใบก็ประมาณนี้เนาะครับ เนี่ยดาบบางทีเรา เดี๋ยวบางคนก็บอกเอ้ยมันเป็นเรื่องเมืองยองหรือเปล่าเป็นวัดชมพูหรือเปล่าก็ อย่างที่ผมบอกครับดูแล้วก็ลองไปพิจารณากันดูเพราะว่าผมก็จะให้เป็น เขาเรียกอะไรเป็นแนวทางแล้วก็ลองไปหาศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับว่ามันผิดมันถูกยังไง แต่ว่าอันดับแรกเลยเนี่ยที่ผม ซื้อดาบก็คือว่า หนึ่งเลยต้องใบสวยนะครับเนี่ยใบสวยมากเล่มนี้นะครับดู เป็นทรงปลายโหนกนะครับปลายโหนกปลายแหลมเลย แล้วก็ เป็นดาบที่งามหงายนะครับสมดุลดาบดีนะครับ เห็นไหมดาบใหญ่แต่งามหงายอยู่ครับ ทิศนี้ก็มีดาบเข้ามาอยู่แค่สองเล่มนะครับอีกเล่มหนึ่งยังมาไม่ถึงพอดี ช่วงนี้ยุ่งๆเรื่องงานนะครับก็เลยไม่ได้มีเวลา มา ติดดาบกับเขา <laughs> ก็แบ่งๆกันไปนะครับ เนี่ยสวยงามนะเล่มนี้ ถือว่าสวยมากนะครับ เนี่ยเหล็กเนื้อเหล็กดูได้นะครับเนื้อเหล็กก็จะไม่เหมือนดาบทางลำพูนลำปางเท่าไหร่นะครับดูเนื้อเหล็ก จะออกมันค่อนข้างมันเงานะครับ ครับ ถือเป็นดาบที่สวยมากอีกเล่มหนึ่งนะครับ มีอะไรอีกเอ่ย นี่มีรอยประทะนะครับเป็นดาบเนี่ยดาบยาว น่าจะเป็นดาบสองมือนะครับ มีรอยประทะมาให้ดูนะครับ นี่มีรอยประทะมาบินนิดหน่อยนะครับแต่ว่าแบบนี้ก็ถือว่ายังสมบูรณ์นะครับเป็นรอยประทะรอยฟัน สันดาบก็ให้ดูสันดาบ สันดาบก็ประมาณนี้นะครับลองจุดหน่อยเห็นไหมสันหนา นะครับแล้วก็ขึ้นจั่วยาวจนถึง นี่จั่วจนถึงปลายใบเลยนะครับ ให้ดูช้าๆนะครับ ดูเนื้อเหล็กรับชมพร้อมกันนะครับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆไม่มีอะไรมากเลยครับมีดาบเล่มเดียวนะครับ อันนี้เขาแกะเนี่ยครับเขาแกะเงินไปตอนแรกมันจะแขวเงินไว้นะครับเนี่ย เขาก็จะแกะเงินไปนะครับ ให้ดูทั้งเล่มนะครับ เล่มนี้มาสภาพเดิมหมดนะครับยกเว้นเชือกไม่มีมานะครับเชือกก็เป็นของอันนี้ของยายพลอยมาพันใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นงานฝักนะครับ ถือว่ายังสมบูรณ์มาก นี่นะครับ ให้ดูมุมหลายๆทรงนะครับเดี๋ยวให้ภาพนิ่งนิดหนึ่งนะ ทาง เพื่อนๆจะได้สังเกตทรงได้นะครับ ว่าเอ๊ะว่าของเรามีเนี่ยเป็นวัดชมพูไหมนะครับ โอเค ครับเดี๋ยวก็น่าจะจบประมาณนี้เนาะ EP นี้ก็สั้นๆ ตอนแรกคิดว่าดาบ24นิ้ววัดไปอ้าว24นิ้วกว่า ตอนแรกซื้อมาบอก24นิ้ว อันนี้ประมาณ24นิ้ว3หุนนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะดาบวัดชมพูส่วนมากที่ผมเจอมา2เล่มเนี่ย2-3เล่มแล้วกัน ต่ำสุดคือประมาณ20นิ้ว อีก2เล่มคือ25นิ้วนะครับ อันนี้ก็เข้าไปอยู่กับเจ้าของที่เขาดูแลดีละนะครับ เนี่ยทรงสวยมากนะ จับกระชับมือนะครับ ถือว่า เขาทำดาบได้ดีนะ หมายถึงว่าดาบมันงามหงายใช่ไหม แล้วก็ดาบยาวขนาดนี้24นิ้วเกือบ24นิ้วครึ่งเนี่ย จับแล้วไม่ได้รู้สึก หนักมากนะครับ หมายถึงว่ายังรู้สึกถึงความคล่องแคล่วได้อยู่นะครับ แต่น่าจะเป็นดาบ2มือนะครับ ไม่หนักนะครับ อารมณ์ดาบก็ ประมาณ น่าเกรงขามอะผมว่านะมันยาว <laughs> คือก่อนคุณจะเข้ามาเนี่ยผมมีดาบยาวๆคุณก็ต้องกลัวบ้างละแล้วก็ถ้าลบนานๆนี่ก็ ไม่น่าจะเมื่อยมือเท่าไหร่นะถึงว่ามันสั่นจะหนามากแต่ว่ามัน ไม่หนักครับมันรู้สึกมันค่อนข้างน้ำหนักพอดี balance ดีมากนะครับ ก็ลองดูนะครับใครอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ดาบวัดชมพูสกุลช่างเชียงใหม่เนี่ยก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่าเอ๊ะมันมีอย่างที่ไอเอคุยหรือเปล่าเนาะครับ ผมก็ พูดคุยไปตาม ความรู้ที่พอมีนะครับเอาเป็น ความบันเทิงแล้วกันเนาะอย่าไปเอาเป็นข้ออ้างอิงอะไรมากนะครับโอเค EP นี้ก็ขอจบสั้นๆประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังสนใจนะครับ ก็ใครจะพูดคุยอะไรก็ติดต่อมาได้ทางเพจเพื่อนรักดาบนะครับ หรือไม่ก็เข้าไปในกลุ่ม ตลาดศาสตรานะครับ เนี่ยสวยนะครับ แล้วก็มีกลุ่ม Facebook ให้พูดคุยกันอยู่นะครับ โอเค EP นี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ